สบายดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะ เรายืนกันอยู่ที่สปป.ลาวค่ะ วันนี้ไฮคูลมาเยี่ยมตลาดฟิล์มกรองแสง รวมไปถึงโชว์รูมและตัวแทนที่เป็นตัวแทนฟิล์มกรองแสงของไฮคูลนะคะ ฟิล์มไฮคูลกำลังเป็นที่นิยมในประเทศลาวค่ะ นอกจากโชว์รูมที่ออกรถใหม่ ร้านประดับยนต์แล้ว รอบนี้เรายังมาทักทายพี่น้องแฟนๆไฮคูลค่ะ ในงานวังเวียงมิวสิกเฟสติวัลครั้งที่ 7 บรรยากาศจะเป็นยังไง ไปโชว์รูมไหนกันบ้าง ไปติดตามในเทปนี้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะ นุกยืนอยู่ที่ Honda วัดไตค่ะ โชว์รูม Honda เพียงแห่งเดียวในเวียงจันทน์ประเทศลาวแห่งนี้ ตอนนี้นุกมีนัดค่ะ มีนัดกับคุณกีที่ปรึกษาการขายของ Honda วัดไต
ข้าพเจ้าเองเนาะ น้องกีเนาะ จากศูนย์ฮอนด้าวัดไต ເຊິ່ງເປັນທີ່ປຶກສາການຂາຍ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ พี่นุกรบกวนให้น้องกีพาไปทดสอบสมรรถนะของเจ้ารถ Honda HR-V ที่ติดฟิล์มไฮคูล
แม่นแล้วเจ้า โอเค เดี๋ยวกีพาแนะนำ
ถ้าอย่างนั้นแล้วอย่ารอช้าค่ะ เดี๋ยวเราไปทดสอบสมรรถนะรถและฟิล์มกัน ให้น้องกีต้องพาไปแล้วล่ะค่ะ
โอเค ไป เดี๋ยวไปกันเลย
ค่ะ
ເອົາມາເທົ່າໃດກໍບໍ່ພໍສຳລັບ Honda HR-V ມັນຈະເປັນລົດອະເນກປະສົງເນາະ ຈະຄ່ອນຂ້າງສູງແດ່ ຫ້ອງໂດຍສານກວ້າງແດ່ ແລະ ຈະເໝາະກັບເສັ້ນທາງຢູ່ລາວພີ່.
แล้วตัวฟิล์มค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ จะเห็นว่าเป็นฟิล์มกรองแสงไฮคูล
ລູກຄ້າຈະເນັ້ນມາເນາະ ເປັນກັນຮ້ອນ ເອົາແບບທາງໃນໃສ ທາງນອກມືດ ເຊິ່ງໄຮຄູລຈະຕອບໂຈດໃຫ້ລູກຄ້າໃນເລື່ອງຂອງການໃຊ້ງານນະພີ່.
ຮ້ານຂອງພວກເຮົາເປັນຮ້ານທີ່ວ່າບໍລິການໃນເລື່ອງຂອງການລ້າງລົດ ຮ້ານບອນທູບີເນາະ ແຕ່ວ່ານອກຈາກນັ້ນຈະບໍ່ມີແຄ່ລ້າງລົດ ພວກເຮົາຈະມີໃນເລື່ອງຂອງການສ້ອມແປງລົດນຳ ແລະ ມີຫ້ອງຕິດຟິມນຳ.
อ๋อใช่ คุณผู้ชมที่เรายืนอยู่นะคะ เป็นห้องติดฟิล์มมาตรฐานปลอดฝุ่น
ແລະທີ່ສຳຄັນເນາະ ຍັງມີແລັບຟິມໃສກັນຮອຍ.
นอกจากฟิล์มกรองแสงแล้วนะคะ เรายังมีฟิล์มใสกันรอยที่เขาเรียกกันว่า PPF ด้วยใช่ไหมคะ แสดงว่าถ้าพี่นำรถหนึ่งคันเข้ามาหาน้องแดงที่บอลทูบีครบจบหมด
ຄົບເລີຍເຈົ້າ ຈົບ ບ່ອນດຽວຄືຈົບເລີຍ.
และการเดินทางมาที่สปปลาวในครั้งนี้นะคะ ก็คงจะต้องขอขอบคุณเพื่อนที่แสนดีของเราค่ะ ร้านจิตสมัยการยางหรือพี่จอยนั่นเอง พี่จอยช่วยดูแลเรามาตลอดทั้งทริปเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่จอย ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ช่วยดูแลไฮคูมาตลอดทั้งทริปเลยค่ะ
ยินดีค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ
ค่ะ แล้วก็สำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่อยู่ที่สปปลาว ต้องการจะแต่งล้อแม็กยางต่างๆ แนะนำร้านจิตสมัยการยาง อยากให้พี่จอยแนะนำร้านนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็เป็นร้านจิตสมัยการยางนะคะ ก็แต่งรถก็ทุกๆแบบทุกสไตล์ค่ะ ตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ แล้วก็ร้านก็ตั้งอยู่ถนนเส้นสี่ใกล้กับอยู่เส้นไอเต็กค่ะ อยู่ในปั๊มน้ำมันค่ะ แต่ว่าปีหน้าก็จะขยับไปอีกนิดนึง จะมีการขยับร้านอีกนิดนึง.